สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับ เช้านี้มีงานที่ห้องโสตแต่เช้านะครับ มาเตรียมเปิดห้องเปิดเครื่องเสียงรอแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็นั่งรอเพื่อให้ถึงเวลาทำกิจกรรมช่วงเช้านะครับ กิจกรรมเข้าแถวในช่วงเช้าวงโยก็ไปทำหน้าที่ตามปกตินะครับ มีการมาแอบถ่ายตอนเดินไปด้วยนะครับ ชอบมากเลยนะครับ ความรับผิดชอบของวงโยนี่ที่สุดเลยนะครับ นี่เข้าแถวเสร็จยังมาเจอแก๊งนี้อีกนะครับ คุณเตโชกับคุณชิสนุเล็กนะครับ ยังมาแซวกันอยู่เลยนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ วันนี้มาสอนคาบแรกนะครับ คาบของเช้าวันนี้นะครับ นักเรียนมารอที่ห้องแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่สอนเสร็จก็ลงมาพักที่ห้องโสตนิดนึงนะครับ มีใครมาหานะครับ ช่วงเที่ยงไปกินข้าวก็ยังเจอสองคนนี้อีก ตามมาหลอกหลอนครูถึงโรงอาหารนะครับ กินข้าวเสร็จก็มาเติมเบาหวานนิดนึงนะครับ ชาเขียวสักหนึ่งแก้วนะครับ ยังเหลืออยู่ในตู้เย็น วันนี้ก็กินไปให้หมดนะครับ เคลียร์หมดแล้วตอนนี้ วันนี้ก็ได้ชาเขียวเย็นไปกินนะครับ คาบบ่ายอีกหนึ่งคาบนะครับ วันนี้หลังจากที่ทำงานเสร็จ เด็กๆมาขอวาดรูปนะครับ ก็เลยเป็นนายแบบให้ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าเขาจะวาดครูอ้นออกมาเป็นยังไง แทนแทนนะครับ เหมือนไหมเอ่ย โอ้ my gosh นะครับ ใกล้เคียงอยู่นะ ไม่ปิดกั้นจินตนาการของเด็กๆนะครับ แล้วก็เลิกงานแล้ววันนี้นะครับ อากาศดีว่าจะได้ไปวิ่งแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ สุดท้ายไปหาอะไรกิน ครูลูกชิดชวนไปกินข้าวตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลยครับวันนี้ สวัสดีครับ